ขอบคุณมากๆครับที่มาเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะ มาหากินอาหารกันนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับวันนี้ก็ ถ่ายท้องฟ้ากับเสียงนกให้ฟังนะ นกก็บินไปนะครับผม ความ ความสนุกของเขาครับกับบรรยากาศตอนเช้า <laughs> ครับพี่น้องชาวเรียวครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีทุก สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณมากๆเลยที่มาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะขอบคุณมากๆครับวันนี้คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับบ๊ายบายขอ <coughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มาดูคลิปดูอะไรน้องหล่อนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณมากๆครับที่มาเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะ ครับผมทำเดียวเหมือนกันนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากมากเลยนะครับ น้องหลอกครับผมทำเดียวเหมือนกันนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากมากเลยนะครับ น้องหลอกมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม นี่ครับผมคอนเทนต์อยู่ไปผ่านมาก็ ช่วยดูคลิปดูอะไรเพื่อนเพื่อนกันนะครับเพื่อนเพื่อนกันก็เนี่ยไปผ่านมาก็ ช่วยดูคลิปดูอะไรเพื่อนเพื่อนกันนะครับเพื่อนเพื่อนกันก็เนี่ย <coughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มาดูคลิปดูอะไรน้องหล่อนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม นกก็บินไปนะครับผม ความ ความสนุกของเขาครับกับบรรยากาศตอนเช้า <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มาดูคลิปดูอะไรน้องหล่อนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม มาดู ท้องฟ้านะครับผมเสียงนกครับ นกกำลังจะออกหากินกันนะครับผมครับผมทำเดียวเหมือนกันนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากมากเลยนะครับ น้องหลอก ครับนกร้องอยู่ข้างบนนะครับผม หา หาเพื่อนไปหากินข้าวนะครับผม <laughs> หากินอาหารเนาะ เรียกเรียกเพื่อน ครับนกร้องอยู่ข้างบนนะครับผม หา หาเพื่อนไปหากินข้าวนะครับผม <laughs> หากินอาหารเนาะ เรียกเรียกเพื่อนมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม นี่ครับผมคอนเทนต์อยู่ครับต้นไม้นะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเนาะส่งงานคุณ เอ ไอ นะครับผม ขอขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม เอามาทักทายกันเนาะ เอามาทักทายกันมาดูคลิปให้เพื่อนก็โอเคแล้วนะครับผมขอบคุณมากมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ใครผ่านรอบตัวนะครับผมเราจะทำอะไรเนี่ย ก็ถ่ายได้เลยนะครับคอนเทนต์เนาะ คอนเทนต์ของเราอยู่ที่คุณ เอ ไอ ครับส่ง นกบินสวยนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณมากๆเลยที่มาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะขอบคุณมากๆครับวันนี้คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับบ๊ายบายขอ บรรยากาศ นกออกหากินยามเช้านะครับนกออกหากินยามเช้านะครับขอบคุณครับพี่น้องชาวเรียวครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีทุก สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากครับผมบรรยากาศยามเช้านะครับผม วันนี้ส่งงานบรรยากาศยามเช้าให้ ให้ดูนะครับให้ดูเนาะ เขาก็มาทักทายกันเนาะ เอามาทักทายกันมาดูคลิปให้เพื่อนก็โอเคแล้วนะครับผมขอบคุณมากมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ใครผ่านครับพี่น้องชาวเรียวครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีทุก สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับ นกอยู่ข้างบนครับร้องหาเพื่อนนะครับร้องหาเพื่อนจะได้ไปหา ไปหาของกินด้วยกันใช่ไหมครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ครับ นกก็บินไปนะครับผม ความ ความสนุกของเขาครับกับบรรยากาศตอนเช้า <laughs> ครับนกร้องอยู่ข้างบนนะครับผม หา หาเพื่อนไปหากินข้าวนะครับผม <laughs> หากินอาหารเนาะ เรียกเรียกเพื่อนไปนะครับผม นู่นครับท้องฟ้านะครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ท้องฟ้ารอบตัวนะครับผมเราจะทำอะไรเนี่ย ก็ถ่ายได้เลยนะครับคอนเทนต์เนาะ คอนเทนต์ของเราอยู่ที่คุณ เอ ไอ ครับส่ง นกบินสวยนะครับผม นกก็บินไปนะครับผม ความ ความสนุกของเขาครับกับบรรยากาศตอนเช้า <laughs> ก็มาหากินอาหารกันนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับวันนี้ก็ ถ่ายท้องฟ้ากับเสียงนกให้ฟังนะมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม นี่ครับผมคอนเทนต์อยู่ ท้องฟ้าที่อำเภอกระทุ่มแบนนะครับประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวนะครับผม เป็นอย่างไรบ้างครับผมมาหากินอาหารกันนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับวันนี้ก็ ถ่ายท้องฟ้ากับเสียงนกให้ฟังนะมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม นี่ครับผมคอนเทนต์อยู่ครับพี่น้องชาวเรียวครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีทุก สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมผมทำเรียวเหมือนกันนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากมากเลยนะครับ น้องเรากันไปผ่านมาก็ ช่วยดูคลิปดูอะไรเพื่อนเพื่อนกันนะครับ เพื่อนเพื่อนกันก็เนี่ย มาดู ท้องฟ้านะครับผมเสียงนกครับ นกกำลังจะออกหากินกันนะผมเอามาทักทายกันเนาะ เอามาทักทายกันมาดูคลิปให้เพื่อนก็โอเคแล้วนะครับผมขอบคุณมากมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ใครผ่านนะผมทำเรียวเหมือนกันนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากมากเลยนะครับ น้องเราก็จะถ่ายบรรยากาศตอนเช้านะครับฟังเสียงนกนะครับผม ฟังเสียงนกนะครับ นกก็จะร้องนะครับผม ครับนกร้องอยู่ข้างบนนะครับผม หา หาเพื่อนไปหากินข้าวนะครับผม <laughs> หากินอาหารเนาะ เรียกเรียกเพื่อน วันนี้น้องหล่อก็จะมาให้ฟังเสียงนกนะครับเสียงนกครับผม ดูท้องฟ้านะครับวันนี้นะครับผมท้องฟ้านะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมรอบตัวนะครับผมเราจะทำอะไรเนี่ย ก็ถ่ายได้เลยนะครับคอนเทนต์เนาะ คอนเทนต์ของเราอยู่ที่คุณดีไอครับส่ง นกบินตัวนะครับผมได้ไปหา ไปหาของกินด้วยกันใช่ไหมครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม บรรยากาศ นกออกหากินยามเช้านะครับนกออกหากินยามเช้านะครับขอบคุณครับผมทำเรียวเหมือนกันนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากมากเลยนะครับ น้องหลอก วันนี้น้องหลอกก็จะมาให้ฟังเสียงนกนะครับเสียงนกครับผม ดูท้องฟ้านะครับวันนี้นะครับผมท้องฟ้านะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม นกก็บินไปนะครับผม ความ ความสนุกของเขาครับกับบรรยากาศตอนเช้า <laughs> ครับผมทำเรียวเหมือนกันนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากมากเลยนะครับ น้องหลอกขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณมากๆเลยที่มาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะขอบคุณมากๆครับวันนี้คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับบ๊ายบายขอขอบคุณมากๆครับที่มาเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะ นะครับผม อันนี้เสียงนกเขานะครับนกเขาร้องนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกัน นะครับผม อันนี้เสียงนกเขานะครับนกเขาร้องนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันครับต้นไม้นะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเนาะส่งงานคุณ เอ ไอ นะครับผม ขอขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ไปนะครับผม ดูครับท้องฟ้านะครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ท้องฟ้า <coughs> มาดู ท้องฟ้านะครับผมแล้วเสียงนกครับ นกกำลังจะออกหากินกันนะผม <coughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มาดูคลิปดูอะไรน้องหล่อนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณมากครับผมบรรยากาศยามเช้านะครับผม วันนี้ส่งงานบรรยากาศยามเช้าให้ ให้ดูนะครับให้ดูเนาะ ก็ไปไปหา ไปหาของกินด้วยกันใช่ไหมครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม นี่ครับผมคอนเทนต์อยู่